ลูกค้ามาติดตั้งเป็นโปรสุดคุ้มนะครับ โปรสุดคุ้มมีเป็นโปรเจคเตอร์ Pro เอช ดี นะครับ พร้อมชุด bollard ฟาสวิงนะครับ โปรเจคเตอร์พร้อมชุด bollard รับประกันให้ สิบ ปีนะครับ พร้อมของแถมแถมเป็นตัว T โอ พี ดี ที เอส แปด นะครับ พร้อมแถมตัว ที พี เอ็น อี อาร์ สอง นะครับ ใส่ตัดหมอกนะครับ แอล อี ดี พร้อมแถม Daylight Audi Style นะครับ พร้อมแถมไฟหรี่สองคู่นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูรูปแบบไฟนะครับ สตาร์ทเครื่องหน่อยครับ ตัวนี้เป็น Daylight สาม step นะครับ ไฟหรี่ครับ ไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยว step วิ่งนะครับ ตัดหมอกนะครับ ตัดหมอกตัวรุ่น อาร์ สอง นี้พิเศษมีสองสีนะครับ ปิดเปิดครั้งหนึ่งเปลี่ยนสีมีเหลืองกับขาวนะครับ ไฟต่ำครับ สูงครับ แสงสว่างมาแยงตานะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์ขนาด สามจุดสอง นิ้วนะครับ สูงต่ำในตัว bi-xenon นะครับส่วนลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามมาที่เพจ Facebook Tt Auto Xenon ได้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ